สวัสดีค่ะวันนี้เป็นเช้าวันหยุดของใครหลายคนนะคะวันหยุดนะคะแต่เลิกแต่ว่าแอนออกมาทำงานเพราะว่าแอนมีนัดกับลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้อยากจะมาแชร์ค่ะแต่หลายคนถามมาว่าเอ๊ะในวันทำสัญญาจะซื้อขายเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงเพื่อให้รู้สึกว่ามัน complete หรือว่าสมบูรณ์มากที่สุดนะคะครอบคลุมมากที่สุดอันนี้แอนจะมาแชร์นะเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยแต่ว่ามันสำคัญเนาะอันดับแรกที่เราต้องเตรียมมานะคะนั่นก็คือแน่นอนค่ะสัญญาจะซื้อจะขายนะคะสิ่งที่จะต้องระบุให้ชัดเจนในสัญญาจะซื้อจะขายนั่นก็คือ ตำแหน่งที่ดินหรือว่าบ้านที่เราจะซื้อนะคะซึ่งในนั้นเนี่ยสิ่งที่จะระบุได้ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือให้นำข้อมูลค่ะจากนี่ค่ะโฉนดที่ดินเนาะอันดับแรกที่ต้องลงก็คือเลขที่ดินนะคะที่สองก็คือหน้าสำรวจอันดับที่สามคือเลขที่โฉนดนะคะก็คือสิ่งเหล่านี้ต้องลงขนาดพื้นที่และ สิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยทรัพย์สินที่เราจะซื้อเนี่ยคืออะไรจะเป็นบ้านหรือเป็นที่ดินเปล่าถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นห้องชุดแล้วก็ต้องล่องลงเลขที่ห้องชุดให้เรียบร้อยนะคะซึ่งนี่คือสิ่งสำคัญที่จะต้องลงแน่นอนและ ที่เราจะต้องเช็คก็คือหลังโฉนดของโฉนดตรงนั้นนะคะชื่อเจ้าของเป็นใครนะคะซึ่ง เราจะต้องนำชื่อเจ้าของเนี่ยหลังโฉนดมาลงในสัญญาจะซื้อจะขายนะคะพร้อมแนบบัตรประชาชนของผู้ที่จะขาย แนบเข้ามาในชุดสัญญานี้ด้วยนะคะซึ่ง ชื่อของผู้ที่จะขายจะต้องตรงกับหลังโฉนดเท่านั้นนะคะถึงจะเป็นสัญญาที่สมบูรณ์เนาะแล้วหลังจากนั้นค่ะสิ่งที่เราจะต้องประกอบในสัญญาจะซื้อจะขายก็คือสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่จะซื้อนะคะก็ระบุให้ชัดเจนเลยว่าเป็นใครอะไรยังไงที่ไหนมายังไงและระบุข้อความค่ะการวางมัดจำว่าวางไว้จำนวนเท่าไหร่และต้องเหลือเท่าไหร่และระบุวันกำหนดวันสิ้นสุดของสัญญาก็คือเราให้ระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะสำหรับสัญญาหนึ่งฉบับนะคะก็ระบุวันที่เรียบร้อยว่าสัญญาเนี่ยจะจะสิ้นสุดในวันไหนนะคะเพื่อเป็นการ กำหนดระยะเวลานะคะในการทำธุรกรรมต่างๆจะไปยื่นไฟแนนซ์ก็ต้องกู้ให้ผ่านภายในระยะเวลานี้แหละจะซื้อสดคุณต้องเตรียมเงินให้พร้อมแล้วนัดเจอกันในกรมที่ดินตามระยะเวลาที่ตกลงกันไว้นะคะซึ่งระยะเวลายืดหยุ่นได้นะบางท่านอาจจะวางไม่เยอะมากครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงขออีกสามเดือนนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงค่ะไม่ได้มีอะไรตายตัวเนาะ แต่วันนี้นะคะในสัญญาแอนระบุไว้แค่สี่สิบห้าวันเนาะเพราะลูกค้าวางมัดจำไว้ส่วนหนึ่งและจะนำไปกู้ไฟแนนซ์ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะคะก็ทำการนัดวันเวลาผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยมาเจอกันแล้วก็เซ็นสัญญาให้เรียบร้อยค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันนั้นของแอนนะคะเดี๋ยวแอนจะพาไปดูหน้างานนะว่าการเซ็นสัญญาสำเร็จลุล่วงไหมนี่แหละค่ะคือทริคที่แอนจะมาแชร์สำหรับคนที่กำลังจะทำสัญญาจะซื้อจะขาย อสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างเลยนะคะก็ศึกษาให้ดีลงรายละเอียดให้ครบนะคะจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันทีหลังนะคะว่าฉันแถมอันนี้ให้เธอไหมฉันแถมนี้ให้เธอไหมอันนี้ฉันให้อันนี้ฉันไม่ให้ เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็ต้องลงให้เรียบร้อยนะอย่างบ้านบางหลังเนี่ยขายแต่ตัวบ้านไม่ได้แถมเฟอร์นิเจอร์ บางหลังให้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกอย่างไม่เอาอะไรออกเลยระบุลงไปในสัญญาเลยค่ะเพราะถึงวันที่โอนกันจริงหรือว่าวันที่มาเคลื่อนย้ายของออกจากบ้านจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันแล้วนายหน้าก็จะได้ไม่มีปัญหาปวดหัวนะ ค่ะ และนี่ก็คือบ้านหลังที่แอนพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันนี้ก็พาลูกค้าเข้าไปดูในบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้เนื้อที่ สามสิบหก ตารางวา ขนาด สอง ชั้น สอง ห้องนอน หนึ่ง ลิฟวิ่งนะคะ มีครัวซึ่งเป็นบ้านมือสอง แต่ถามว่าเนื้อที่ขนาดนี้กับราคาเนี่ยค่อนข้างถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ลูกค้าวันนี้เดินดูรอบตัวบ้านค่ะ สุดท้ายก็ตัดสินใจทำสัญญาวางมัดจำและตามด้วยการไปยื่นกู้แบงค์นะคะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทำสัญญาวางมัดจำยื่นกู้แบงค์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอทางธนาคารตรวจสอบเอกสารเช็ควงเงินนะคะ เพื่อที่จะอนุมัติวงเงินออกมา หลังจากนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาประเมินราคาบ้านค่ะ พอราคาประเมินบ้านออกนะคะ ทีนี้เราก็นัดทั้งผู้ซื้อผู้ขายไปโอนกรรมสิทธิ์ได้เลย ก็จบกระบวนการขายบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ความรู้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ